ไปสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
สั่งซื้อแหนมสันคอหมูและแหนมเนื้อ Dry Age เฮียตีได้แล้ว ในงานครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปและครัวคุณต๋อยยกทัพ หรือที่ร้านอพาร์ตมิลเพชรเกษม หกสิบเก้า แยก สอง โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม ห้า เก้า หก หรือ ไลน์ แอท ที อี อี โอ เค แหนมสันคอหมู
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Meet and Eat เราอยู่กันที่ย่านราษฎร์บูรณะ จะพามาทานสุกี้เจ้าอร่อยที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาที่ย่านนี้ ที่ร้านนี้เลยค่ะ สอสุกี้ ราษฎร์บูรณะ ร้านสอสุกี้ราษฎร์บูรณะ ตั้งอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ด ใกล้ๆกับโรงพยาบาลราษฎร์บูรณะค่ะ คุณโหน่งเจ้าของร้านเล่าให้เราฟังว่าก่อนมาเปิดร้านนี้ ในตอนแรกยังทำงานประจำอยู่ และได้ลาออกมาเปิดร้านสุกี้อยู่ที่นี่เมื่อ แปด ปีที่แล้ว โดยได้สูตรสุกี้สูตรนี้มาจากเตี่ยที่เคยไปช่วยกงทำขายเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน สำหรับเมนูที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาร้านสอสุกี้ราษฎร์บูรณะก็คือสุกี้แห้งค่ะ จุดเด่นที่แตกต่างของเมนูสุกี้แห้งของร้านนี้คือ เป็นสุกี้ที่ไม่ใช้น้ำมันผัด แต่จะใช้น้ำซุปผัดแทน ทำให้ได้สุกี้ที่ไม่มันเลี่ยนจนเกินไป ทานคู่กับน้ำจิ้มเข้มข้นรสเด็ด อร่อยจนไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยล่ะค่ะ สำหรับวัตถุดิบทุกอย่างที่ใช้ภายในร้าน จะใช้วัตถุดิบจากเจ้าประจำที่ส่งกันมาตั้งแต่แรก คัดเลือกวัตถุดิบด้วยความสดใหม่และมีคุณภาพ เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่ดีที่สุด แม้ราคาจะแพงกว่านิดหน่อย คุณโหน่งบอกว่าเพื่อลูกค้าแล้วไม่เป็นไรค่ะ นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคั่วไก่ คั่วไก่ชิ้นโตเส้นหอมกระทะ รสแซ่บ ลองแล้วถูกใจแน่นอนค่ะ ขนมผักกาด อีกหนึ่งขนมที่หาทานยาก แต่มีขายที่ร้านนี้ โดยใช้แป้งทรงเครื่องสูตรโบราณ ข้างในจะมีกุ้งแห้ง แปะก๊วย เห็ดหอม และถั่ว โรยด้วยถั่วงอกค่ะ ข้าวผัดปูที่มีเนื้อปูเน้นๆ เพราะใช้เนื้อปูเป็นชิ้นๆอย่างที่เห็นเลยค่ะ ร้านสอสุกี้ราษฎร์บูรณะ เปิดขายวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที หยุดวันอาทิตย์ สามารถสั่งได้ทาง Delivery หรือโทรสั่งที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ หก สี่ แปด นึกถึงสุกี้สูตรเด็ด ต้องสอสุกี้ราษฎร์บูรณะ รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ